สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะคะ ที่ลูกๆนักเรียนอนุบาลเสาไห้นะคะ ชั้นป หก ของเรานะคะ จบการศึกษาจากโรงเรียนของเรานะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่พยายามนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ วันนี้ลูกๆของเรานะคะ จะเดินทางออกจากบ้านหลังเล็กๆ หลังนี้ไปสู่บ้านหลังใหญ่นะคะ ที่เป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การเรียนรู้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนนะคะ ประสบการณ์คือการเรียนรู้นะคะ ขอให้ ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะนำประสบการณ์นำความรู้นำความดีและความสามารถที่นักเรียนมีนะคะไปพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศต่อไปนะคะสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อดำแม่นางตะเคียนวัดสูงนะคะที่ชาวเสาไห้เราเคารพนับถือและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะช่วยดลบันดาลให้นักเรียนทุกคนนะคะประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้นักเรียนมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ทำนะคะ ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกๆคน สำหรับวันนี้ รองก็รู้สึกดีใจมากๆเลย ที่วันนี้มาถึง เป็นวันที่ลูกๆนักเรียนจะได้มีความสำเร็จในการเรียน ซึ่งเรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หก ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนจบในระดับชั้นประถมศึกษา รองก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจที่ได้มีโอกาส ส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกๆนักเรียนได้ประสบความสำเร็จ ก็ฝากลูกๆนักเรียนทุกคนไว้นะคะ Everything you can imagine is real คุณฝันอย่างไรก็จงใช้ชีวิตอย่างนั้น ขอให้ลูกๆทุกคนจงไปตามความฝัน โชคดี และเติบโตไปเป็นพี่มัธยมที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีลูกๆทุกคนนะคะป หก ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทุกคนนะคะที่จบ อ่าสำเร็จ การศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะอ่าแต่เราก็ยังจะยังก้าวต่อไปในรั้ว มัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งนะคะ อ่าก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราต้องไปสู้ต่อ และเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอีกนะคะ ก็ อยากให้ลูกๆตั้งใจนะคะมีความรับผิดชอบในตัวเองเพราะว่าในก้าวต่อไปเราก็จะโตขึ้นไปอีกนะคะก็ ถ้าในระหว่างที่ลูกๆมีปัญหา หรือว่ามีอุปสรรคอะไรนะคะก็อยากให้นึกถึงเรา เราก็ยังยินดีที่จะให้คำปรึกษา ให้ช่วยเหลือได้ทุกเมื่อนะคะถึงเราจะอยู่คนละนอกรั้วแต่ความรักและความห่วงใยเราก็ยังมีเหมือนเดิม ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จในอนาคตมีงานทำที่ดีๆถ้าได้งานทำที่ดีมีอนาคตที่ดีก็อย่าลืมพวกเรานะคะกลับมาแวะเวียนกันบ้าง นะคะส่งข่าวกันบ้าง ก็ อยากจะ ฝากลูกๆทุกคนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะสู้ต่อไปสู้ๆคิดถึงและรักเสมอบ๊ายบาย
อยากหยุดเวลา ชั่วนาทีที่เรากอด สายตาเธอบอกว่าคงไม่เสียใจ ก็อยากที่จะไม่เสียเธอไปอยากเปลี่ยนมันเป็นภาพดีๆที่ไม่รู้จบและแม้ไม่มีทางของเราฉันกับเธอยังคงเป็นเรื่องเป็นราวที่ไม่มีบทแค่นึกถึงเธอบางบางคราวไม่เคยลืมวันที่เธอยังอยู่ มีบางคำที่ก็ไม่ได้เอ่ยบางที่เธอก็คงต้องการจะบอกแต่ต้องลืมไปก่อนตอนนี้เธอต้องทิ้งมันไป ละ
ถึงเวลา จบสิ้นแล้วทุกๆสิ่ง ยอมรับความจริง
ยอมรับความจริง
ว่าเราต้องเสียใจ คิดถึงเธอ กับรอยยิ้มที่เป็นสุข เพียงแค่มองตา เพียงแค่สบตา ปวดร้าวทรมานสักเท่าไร เจ็บและช้ำและกล้ำกลืนแค่ไหน ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมากแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก ฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารัก แต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน
เออ ฉันก็ต้องเข้าใจแม้ไม่ดีเท่าไรวันที่ทางที่ไปของเรามันเปลี่ยนที่มีมันก็เพียงแค่เบื้องตอนตอนที่ฉันนั้นนอนฉันแค่กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนมา เวลาที่เดินทางที่เดิมนั้นเธอเป็นอย่างไร อ๋อหรือมีแค่ฉันที่ยังไม่ทิ้งมันไป หรอกแต่ใจยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าในเวลาของฉันที่เธอไม่อยู่ตรงนี้ตัวฉันเองก็แทบไม่เคยได้ข่าวเรื่องราวของเธอยังไม่ผ่านมาหาที่ฉันมีก็เพียงแค่เรื่องเก่าๆฉันไม่รู้จะคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่วันนี้ฉันคิดว่าควรต้องปล่อยสักวันหนึ่งเราคงได้เจอกันใหม่
ปวดร้าวทรมานสักเท่าไร
สักเท่าไร
เจ็บและช้ำและกล้ำกลืนแค่ไหน ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมากแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รัก
ฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารัก แต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน
Goodbye Goodbye Goodbye, goodbye.
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา หนทางคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับ ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา หนทางคืนนิทรา